สวัสดีครับนะคะกลับมาอีกครั้งกับ Movie Talking นะคะและ Movie Talking นี่ก็คือการที่เราจะพาทุกท่านนะคะมาดูหนังเรื่องใหม่หรือแอนิเมชันเรื่องใหม่นะครับนั่นคือ Ron Got Wrong นะคะหรือว่ารอนหุ่นเพี้ยนเพื่อนรักนะครับเป็นหนังใหม่ที่เขาบอกว่าจะมาในเดือนตุลาคมนี้นะเป็นวันที่ 28 เนาะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องย่อกันก่อนนะครับว่าเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเขาบอกว่าในโลกที่มีหุ่นยนต์นะที่หุ่นยนต์เนี่ยสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากแล้วนะสามารถพูดได้สามารถเดินได้นะครับจนหุ่นนี้กลายมาเป็นเพื่อนของเด็กๆนะครับก็คือจนกลายเป็นหุ่นเนี่ยก็คือมันเป็นเพื่อนของเด็กโดยที่เด็กเนี่ยไม่ต้องมีเพื่อนนะครับแล้วก็มีชายหนุ่มวัย 11 ปีนะค้นพบว่าตัวเองเนี่ยหุ่นของเขาเนี่ยเป็นหุ่นที่มีความแตกต่างจากหุ่นอื่นๆทั่วๆไปนะเพราะมันเริ่มมาจากการสอบและมันการเรียนรู้ด้วยตัวของมันเองก็คือมันทำด้วยตัวของมันเองไม่ต้องมีใครสอนมันมันทำเองได้แต่ถ้าเป็นหุ่นยนต์ทั่วไปนะครับก็จะโดยการสั่งนะฮะแต่หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยทำเองนะและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยต่างๆการค้นพบมิตรภาพความอุ่นระหว่างหุ่นยนต์อิเล็กทรอนิกส์กับ มนุษย์นั่นเองนะครับและก็นะถ้าใครอยากจะรับชมนะคะว่า trailer ของมันเนี่ยจะสนุกมากแค่ไหนนะครับสามารถไปดูได้เนาะตามเว็บไซต์ภาพยนตร์แล้วก็ YouTube HF Major นะแล้วก็พิมพ์ ชื่อเรื่องลงไปนะก็จะได้ดูเกี่ยวกับตัวอย่างนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย